สวัสดีค่ะทุกคนเนตเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้ว เชื่อป่ะว่าตอนเด็กๆอ่ะเราก็เล่นการ์ดเหมือนเด็กผู้ชายคนอื่นๆนะ เด็กผู้ชายทั่วๆไปนะคะ มักจะเล่นการ์ดยูกิใช่ปะซึ่งเราอ่ะไม่แตะไม่ชอบการ์ด Battle Spirit นะคะ ก็มาจาก cartoon เนาะเป็น cartoon อนิเมะนะของทางญี่ปุ่นเนาะคล้ายๆยูกินั่นแหละแต่ว่าวิธีการเล่นจะแตกต่างกันไป แล้วก็จะมีทั้งหมดหกธาตุนะของเราอ่ะเป็นคนชอบเล่นการ์ดสีเหลืองมาก แล้วก็คือแบบเป็นไปตะเวนหาซื้อการ์ดสีเหลือง ทุกคนก็คงคิดว่าก็แค่สะสมแล้วไงต่อ หนูจ้าไม่ใช่ค่ะ พี่ไม่ได้สะสมนะคะลูก พี่นั้นเล่นเก่งมากๆ หรือเหมือนอวยตัวเองไงก็ไม่รู้ ก็เล่นพอเก่งอยู่แหละ ก็ไม่ได้แพ้คนอื่นเขาอะก็คือเล่นกับใครก็คือชนะหมด คือเรามั่นใจถึงขั้นแบบว่าตอนนั้นอะมันจะมีแบบการแข่งขันการ์ดอะไรสักอย่างอะเนาะ แล้วเราก็แบบชอบไงก็เลยอยากลองแข่งดูก็จะมีกิจกรรมการแข่งการ์ด Battle Spirit เล็กๆเนาะก็เราก็โอเคอยากลองเรามั่นใจเพราะเราเล่นกับเพื่อนคนไหนเราก็ชนะหมดทุกคนไงแต่เรายังไม่มั่นใจการ์ดตัวเองว่าการ์ดตัวเองนั้นอะมันเก่งพอหรือยังตอนนั้นน่าจะไปกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้ชาย ก็ไปด้วยกันแล้วก็ไปเล่นด้วยกันเนาะไปลงแข่งด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนอีกคนนึงก็คือตกรอบแรกไปเลยจ้าส่วนอันนี้ก็ได้เข้ารอบสองเนาะก็แค่นั้นแล้วก็ตก ถามว่า fail ไหมตอนที่แบบแข่งแล้วมันไม่ชนะก็แอบ fail นิดหน่อย แต่เราคิดว่ามันเป็นแค่ประสบการณ์ประสบการณ์หนึ่งที่เราควรควรที่จะลอง ตั้งแต่นั้นมาเราก็เก็บการ์ดที่เราซื้อไว้เรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้ซื้อใหม่เลย เราโตขึ้นกระแสมันก็แบบก็ก็เริ่มเบาลงใช่ป่ะแล้วเราก็แบบไม่ค่อยได้ชอบเหมือนสมัยก่อนเพราะว่าด้วยอายุของเรามันโตขึ้นใช่ไหมแต่บังเอิญที่แบบว่าบ้านเราอะมันมันย้ายไงเราเป็นคนย้ายบ้านบ่อยอะไรเงี้ยแล้วมันก็หาย ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแอบเสียดายมากเพราะว่าไม่ได้เสียดายการ์ดนะเสียดายเงิน <laughs> ไม่รู้ว่าเสียไปเท่าไหร่กับเงินนั้นอะนี่ว่าหลายหมื่น ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ทุกคนก็น่าจะตกใจน่าจะว้าวพอสมควรว่าเห็นสวยๆอย่างนี้แต่ว่าเล่นการ์ด Battle Spirit ก็ยังตกใจตัวเองแล้วว่าตอนนั้นเล่นได้ไงวะ